ทนายเกิดผลนี่มันเป็นกูทำข่าวอะไรวะเนี่ย ทำไมทนายมันเยอะอย่างนี้อ่ะ ทนายเกิดผล ทนายเกิดผลแก้วกำเนิดนี่ทนายทั้งหมดนี้นะที่
แก้วเกิด
เกิดผลแก้วเกิด
เออ
พี่นี่รู้จักกับคุณชูชาติกันภัยเพราะว่าสัมภาษณ์แกตอนที่แกเป็นทนายให้กับ
อ่า
ในคดี ศาลพระพรหมใช่ไหม
อ่าไออะไรดักอะไรเนี่ยนะ อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้นพี่สัมภาษณ์แก ทนายตั้มเนี่ยพี่ไม่เคยสัมภาษณ์แก ทนายเดชานี่รู้จักมา20 กว่าปีแล้วสัมภาษณ์แกตั้งแต่วิทยุ ทนายวิทูลเก่งงานเนี่ยเพิ่งจะเจอ
ทนายเดชาแต่ก่อนก็ช่วยเรื่องไอ้หนี้นอกระบบช่วยอะไรประมาณ
นี่นอกระบบกับว่าตาม
บัตรเครดิตอะไรพวกนี้นะ
นี่นอกระบบบัตรเครดิตแล้วก็ตามเรื่องผัวเมีย
อ่า เออเคยสัมภาษณ์อยู่เออ
ตามเรื่องผัวเมีย เนี่ยจะแนะนำครี101ให้หาทนายเดชา
เออ
แล้วก็ทนายเกิดผลเนี่ยรู้จักทนายรณรงค์เนี่ยรู้จัก
เออ
ผู้นี้จะอยู่ ในการชุมนุมหลายๆการชุมนุมอ่ะบางทีเขามาสังเกตการณ์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้จักกันนะทนายเกิดผลเนี่ยนะคะแก้วเกิดโพสต์ข้อความว่าทนายตั้มยอมรับแล้วว่าเรียกเงิน7
อืม
ล้าน 5จากบอสพอจริงแต่เรียกให้ผู้เสียหายไม่ใช่เพื่อตัวทนายเองและนอกจากนี้ยังไม่ได้หมายความถึงแนวทางในการต่อสู้คดี ของทีม The Icon Group ที่ออกมาขู่ว่าจะฟ้องแม่ทีมอาจถือได้ว่าข่มขู่ผู้ที่มาเป็นพยานให้ตำรวจถือว่ากำลังยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้ทนายเกิดผลเนี่ยแกก็อธิบายว่ายังให้ความเห็นว่าแนวทางในการต่อสู้คดีของทีมทนายดิไอคอนเนี่ยไม่ซับซ้อน มองออก 1. ใช้วิธีต่อสู้ที่ทนายของบอสพอลให้สัมภาษณ์คือดำเนินคดีกับแม่ข่ายที่แอบไปทำงานนอกเหนือคำสั่ง
อืม
หรือนโยบายบริษัทคือไปสมัครรับลูกทีมเครือข่ายกันเองจนบริษัทเสียหายใช่ไหม นอกจากนี้แล้วเนี่ยจะใช้วิธีการฟ้องร้องแม่ทีมซึ่งเป็นการต่อสู้ที่เบเบมาก
อืม
เคยเป็นทนายผู้เสียหายคนหนึ่งฟ้องจำเลยที่1จำเลยที่2ร่วมกันหลอกลวงผู้เสียหายฉ้อโกงต่อมาจำเลยที่1จำเลยที่2ในคดีที่จะฟ้องรับผิดร่วมกันก็ไปฟ้องกันเองจำเลยที่1จำเลยที่2หลอกให้จำเลยที่1ร่วมจำเลยที่2อย่างเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าเนี่ย เขาใช้วิธีนี้ในการต่อสู้เนี่ยเขาเห็นธงเลยว่า
อืม
พวกเราไม่รู้อะไรเลยเรามีโมเดลธุรกิจของเราอย่างนี้
อืม
ไอ้พวกแม่ทีมพ่อทีมทั้งหลายนี่แหละไปทำนอกเหนือ
คือโยนผิดโยนบาปไปให้พวกแม่ทีม
นอกเหนือ ดังนั้นตำรวจเขาเลยจะเรียกทีมพ่อทีมแม่ทีมไงก็นั่นแหละเป็นที่มาที่คุณคนนั้นอะ
อืม
จากพ่อทีมแม่ทีมแล้วกลายเป็นเหยื่อในรายการโหนกระแสไง
อืมอืม
ใช่ปะล่ะ